ตัว USB หรือตัว Hard Disk External นั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นไฟล์ DSD ไฟล์ FLAC ไฟล์ Wave นะครับ และไฟล์อื่นๆ อีกมากมายเลย เดี๋ยวเราจะมาดูกัน Hi สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มาอยู่กับผมแมทธิวจาก P1 Car Audio อีกเช่นเคยนะครับสำหรับในวันนี้เนี่ยเป็นวันที่เรียกว่าพิเศษกว่าวันไหนๆเลยนะครับ เพราะว่าในวันนี้เนี่ยเรามาอยู่กับตัวรถคันนี้ครับ Mitsubishi Xpander นะครับ ซึ่งสำหรับในวันนี้เนี่ยทางลูกค้านะครับมาทำการอัปเกรดตัวเครื่องเล่นเดิมของตัวรถ และตัวลำโพงและ Entertainment ในตัวรถคันนี้เนี่ยให้มีความสมบูรณ์แบบด้านของตัวเสียงมากๆขึ้นไปเลยนะครับ ด้วยชุดซีรีส์จากทาง SONY นะครับตัว Mobile ES Series ซึ่งสำหรับในวันนี้เนี่ยลูกค้ามาทำการเปลี่ยนนะครับในส่วนของตัวเครื่องเล่นเดิมนะครับให้กลายเป็นหน้าจออันใหญ่เลยนะครับจากทาง SONY เป็น SONY XAV 9500ES ซึ่งเป็นตัวเครื่องเล่น Hi-Res นะครับรองรับ Apple CarPlay Android Auto และที่สำคัญเลยรองรับการอ่านไฟล์เสียงคุณภาพสูงๆนะครับจากตัว USB หรือตัว Hard Disk External นั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นไฟล์ DSD ไฟล์ FLAC ไฟล์ Wave นะครับและไฟล์อื่นๆ อีกมากมายเลย เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าตัวเครื่องตัวนี้เนี่ยเล่นไฟล์เสียงต่างๆ เป็นยังไงกันบ้าง และสำหรับในวันนี้นะครับผมได้ทำการเตรียมในส่วนของ iPhone เครื่องนี้นะครับจะมาลองเชื่อมต่อนะฮะในส่วนของตัว Apple CarPlay แบบไร้สายกันนั่นเองสำหรับในตัวนี้เนี่ยเราทำการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับเราก็จะสามารถใช้งานในส่วนของตัว Apple CarPlay แบบไร้สายได้แล้ว และที่สำคัญเลยการเชื่อมต่อบลูทูธของตัว SONY XAV 9500ES ตัวนี้เนี่ยเป็นการเชื่อมต่อแบบ Hi-Res แบบ Wireless นั่นเองครับ เรียกได้ว่าเป็นการเชื่อมต่อแบบที่เขาเรียกกันว่าเป็น LDAC นั่นเอง เป็นการเชื่อมต่อบลูทูธที่สามารถส่งสัญญาณเสียงนะครับมาได้แบบครบถ้วนเลย เพราะว่าการเชื่อมต่อบลูทูธกับเครื่องเล่น ติดรถยนต์ทั่วๆไปเนี่ยเป็นการส่งสัญญาณเสียงที่มีการลดคุณภาพเสียงลงมาผ่านตัวบลูทูธนั่นเอง แต่สำหรับตัวเครื่องเล่น SONY XAV 9500ES ตัวนี้นะครับเป็นแบบที่เรียกว่า LDAC นั่นเองบอกได้เลยว่าคุณภาพเสียงนะครับมาแบบจัดเต็มเลยแหละครับและที่สำคัญเลยนะครับสำหรับในรถคันนี้เนี่ยลูกค้านะครับก็ทำการเปลี่ยนตัวลำโพงคู่หน้านะครับให้กลายเป็นซีรีส์ Mobile ES ด้วยเช่นกันเป็นตัว XS162ES นั่นเองครับมาพร้อมกับตัว Super Tweeter เลย และสำหรับลำโพงคู่หลังนะครับก็ทำการเปลี่ยนเป็นลำโพงแกนร่วม XS160ES นั่นเอง บอกได้เลยนะครับว่าสำหรับในตัวรถ Mitsubishi Xpander ตัวนี้เนี่ยมีความสมบูรณ์แบบด้านของเสียง มีเสียงที่ดีที่สุดในโลกตอนนี้เลยก็ว่าได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าสำหรับในตัวเครื่องเล่น SONY ตัวนี้ทำงานร่วมกับระบบเดิมของรถทำงานร่วมกับตัวลำโพงคุณภาพสูงจากตัว Mobile ES เนี่ยเป็นยังไงบ้างติดตามชมได้เลยครับ สำหรับในตอนนี้นะครับตัวรถ Mitsubishi Xpander ตัวนี้เนี่ยก็ได้ติดตั้งนะครับแล้วก็อัปเกรดตัวเครื่องเล่นเดิมนะครับแล้วก็ระบบ Entertainment ในรถเนี่ยเรียกได้ว่ามีความสมบูรณ์แบบมากๆเลย ทางลูกค้านะครับมาทำการติดตั้งนะครับหน้าจอจาก SONY ที่เป็น Hi-Res ตัวท็อปสุดๆตอนนี้เลยนั่นก็คือตัว SONY XAV 9500ES นั่นเอง แล้วก็ยังมีลำโพงคู่หน้านะครับ เป็นลำโพงแยกชิ้นนะครับ ในรุ่นที่มีชื่อว่า 162ES นั่นเอง และลำโพงคู่หลังนะครับ เป็นตัว 160ES บอกได้เลยนะครับว่าสำหรับในรถ Mitsubishi Xpander ตัวนี้เนี่ยติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์จาก SONY ใน Mobile ES เนี่ยแบบครบชุดเลยแหละครับ บอกได้เลยว่าคุณภาพเสียงนี่ที่สุดในโลกเลยแหละครับสำหรับหน้าจอนะฮะก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ก็จะมีในส่วนของ Apple CarPlay Radio นะครับ Bluetooth USB อันนี้สำคัญมากเลยนะครับ การ setting เสียงต่างๆสำหรับตัวเครื่องเล่นตัวนี้เนี่ยมีการ setting ที่หลากหลายและละเอียดมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Parametric นะฮะ การ set EQ แบบ Parametric เนี่ยมีความละเอียดมากกว่าตัวการ setting EQ แบบธรรมดานั่นเอง สามารถแยกข้างในการเซตได้นะครับนี่ save เลยนะฮะหรือว่าในส่วนของตัวข้างนอกนะครับ crossover การกรองความถี่ต่างๆ การ fade เสียงนะครับ balance เสียงนี่หรือว่าในตรงนี้นะครับก็เป็นการทำให้ตัวเสียงนะครับออกมาเหมือนตัวไวนิลหรือว่าตัวแผ่นเสียงนั่นเองสำหรับตัวเครื่องเล่นตัวนี้นะครับเป็นการพัฒนานะครับที่บอกได้เลยว่าตัวชิปในการแปลงออกมานะครับตัว converter เนี่ยมีลักษณะนะครับที่คล้ายกับตัวเครื่องเสียงบ้านเลย เท่ากับว่าคุณภาพเสียงเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับที่สุดในโลกตอนนี้เลยนะครับสำหรับในตัว Apple CarPlay ที่ทุกท่านเห็นตอนนี้นะครับก็คือการเชื่อมต่อตัว Bluetooth นั่นเอง เป็นการเชื่อมต่อ Apple CarPlay แบบไร้สายนะครับผมได้ทำการเชื่อมต่อตัวโทรศัพท์ iPhone เครื่องนี้นะครับกับตัวเครื่อง SONY XAV ตัวนี้แล้ว นี่คือระบบ Apple CarPlay นะครับเมื่อมีการแจ้งเตือนไลน์ก็จะเด้งอย่างนี้ นะฮะกด Home หรือว่ากดเข้าไป Apple CarPlay กดตรงนี้ได้ ในส่วนของ Apple CarPlay ตรงนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวแอปต่างๆ ที่อยู่ในมือถือนะครับ อิงข้อมูลจากตัว iPhone เมื่อสักครู่นี้เลย ก็จะมีส่วนของโทรศัพท์นะครับนี่ รายชื่อนะครับ ล่าสุดการกดโทรต่างๆนะครับ เป็นการอิงข้อมูลจากตัวโทรศัพท์ iPhone เมื่อตะกี้นี้ การนำทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Apple Map หรือว่า Google Map นะครับ ถ้า Apple Map เนี่ย เราสามารถกดค้นหาได้นะครับ จากตรงนี้ เดอะมอลล์บางกะปินะฮะ โอ้โห เร็วมากๆเลย สำหรับนี่เป็นฟังก์ชันพื้นฐานก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลงลึกนะครับ เรื่องการอ่านไฟล์เพลงนะครับ เดี๋ยวเราจะลองให้ทุกท่านได้ลองฟังเพลงกันด้วยนะครับผม นี่คือการนำทางจากตัว Apple Map นะฮะสิ้นสุดการนำทางไปก่อน หรือว่าในส่วนของตัว Google Map นะครับ สามารถกดค้นหาตรงนี้ได้ สามารถพิมพ์ก็ได้นะครับ หรือว่ากดสั่งการด้วยเสียงตรงนี้ได้เหมือนกัน สยามพารากอน ผมสั่งว่าสยามพารากอนนะครับ ไปทีเดียวเนี่ย โอ้โห มาเลย กดเริ่มนำทางเลยครับ เราสามารถปิดเปิดเสียงนะครับของตัว Google Assistant จากตรงนี้ได้ เมื่อเราเปิดอย่างนี้นะครับ ก็จะมีเสียงนะครับของตัว Google Assistant เนี่ยบอกว่าเลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา ตรงไปในซอยต่างๆ นั่นเองอ่ะปิดเสียงไปก่อน การฟังเพลงนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Spotify หรือว่า JOOX เนี่ยอ่ะลองดู Spotify กันก่อนเลย Black Bean เพลงนี้นะครับ control พวงมาลัยยังใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับผม เลื่อนเพลงได้ครับ นี่คือคิวของเพลงต่อๆไปนั่นเองครับ เพิ่มเสียงลดเสียงจากหน้าจอตรงนี้ได้ฮะ หรือว่าตัวอย่างอื่นนะครับ ที่เป็นการฟังเพลงอย่าง JOOX เนี่ยก็สามารถใช้งานได้เช่นกันนะครับ แต่ว่าสำหรับในตอนนี้นะครับ ตัวเครื่องเล่นตัวนี้เนี่ย ก็จะต้องมีการอัปเดตซอฟต์แวร์อยู่เรื่อยๆนะครับลองกด top เพลงฮิตในประเทศไทยตรงนี้ก็ได้ นะฮะ กดหยุดตรงนี้ได้นะครับผม นี่ก็คือตัว Apple CarPlay นั่นเองครับ คือการใช้งานตัวพื้นฐานนั่นเอง แต่ก็บอกได้เลยนะครับว่าสำหรับตัวเครื่องเล่น SONY XAV 9500ES ตัวนี้เนี่ย สิ่งที่เรียกได้ว่ามีความโดดเด่นนะครับ แล้วก็ เรียกได้ว่าเป็นฟังก์ชันที่สร้างมาเพื่อเครื่องเสียงรถยนต์ตัวนี้เลย นั่นก็คือการอ่านเสียงนะครับ อ่านเพลงที่มีคุณภาพจากตัว USB ตรงนี้นั่นเอง สำหรับนี้เป็นไฟล์ FLAC นะครับผม สำหรับตัว Apple CarPlay ที่เด้งมาเมื่อกี้นะครับ เวลามีลายเด้งเนี่ยมันก็จะขึ้นมาครับผมเราสามารถ ถอดทำการเชื่อมต่อได้นะครับ โดยการปิด บลูทูธตรงนี้นะครับ เลิกเชื่อมต่อ Apple CarPlay อย่างนี้เลย เพื่อมาดูการใช้งานนะครับ ในส่วนของการอ่านไฟล์จาก USB นั่นเอง แต่สำหรับในวันนี้นะครับ ผมได้ทำการเตรียมนะฮะในส่วนของตัว Hard Disk External ตัวนี้ ซึ่งมีไฟล์เพลงนะครับ คุณภาพสูงมากมาย ไม่ว่าจะเป็นไฟล์ DSD นะครับ ไฟล์ Wave FLAC และไฟล์คุณภาพเสียงสูงๆอีกมากมายเลย เดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าครับว่า ตัวเครื่องเล่นตัวนี้เนี่ยอ่านไฟล์อะไรได้บ้าง นี่ก็เป็นไฟล์เพลงที่ผมได้ทำการเตรียมมานะครับ Metallica อย่างนี้ สามารถกดนะครับในการเพิ่มเสียงลดเสียงได้ เนี่ยเป็นไฟล์ FLAC นะครับ 44.1 16 บิตนั่นเอง อ่ะ เลื่อนเพลงอย่างนี้ได้เลย แต่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าสำหรับในตัวเครื่องเล่น SONY XAV 9500ES ในตอนนี้นะครับ ยังไม่สามารถอ่านภาษาไทยได้นั่นเอง ในภาษาไทยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เป็นเครื่องหมายตกใจไปหมดอย่างนี้เลย ก็จะสามารถอ่านนะครับ ในส่วนของไฟล์ที่เป็นไฟล์ เป็นชื่อภาษาจีนนะครับ ภาษา อังกฤษต่างๆได้เลย เป็นไฟล์ FLAC นะครับ ก็ยังมีไฟล์เพลงอีกมากมายนะครับ ที่ผมได้ทำการเตรียมมา สำหรับ MP3 ทั่วไปเนี่ยก็สามารถอ่านได้เช่นกันครับ เป็นไฟล์เพลงที่มีคุณภาพ basic นะครับ นี่เลย ไฟล์ MP3 นะครับ หรือว่าในส่วนของตัวอื่นๆนะฮะลองหาดูกันดีกว่า ส่วนใหญ่เป็นไฟล์ FLAC นะครับ ที่ผมทำการเตรียมมา Eric Clapton ตัวนี้นะฮะ และที่สำคัญเลยนะครับสำหรับในตัวเครื่องเล่น SONY XAV 9500ES ตัวนี้เนี่ย เป็นการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ เป็นแบบที่เรียกได้ว่าเป็น LDAC นั่นเอง การเชื่อมต่อบลูทูธที่ส่งสัญญาณนะครับ แล้วก็คุณภาพของตัวเสียงเนี่ยมาได้แบบครบเลยแหละครับ เพราะว่าการเชื่อมต่อบลูทูธในเครื่องเสียงรถยนต์ทั่วๆไปเนี่ย จะเป็นการส่งคุณภาพเสียงที่มีการ drop ลงนั่นเอง แต่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าในโทรศัพท์ของทุกท่านเนี่ยจะต้องรองรับระบบของตัว LDAC ด้วยเช่นกันนะครับ สำหรับตัวเครื่องเล่น SONY XAV 9500ES Hi-Res รุ่นใหม่ตัวนี้นะครับผม ก็สามารถทำงานร่วมกับตัวกล้องมองหลังได้ด้วยเช่นกันนะครับ เราก็ไปที่เกียร์ถอยหลังกันนะฮะ เนี่ยภาพจากกล้องมองหลังก็จะมาแสดงอยู่บนหน้าจอตัวนี้แล้วนะครับ สามารถกดปิดเลนส์ต่างๆ ได้จากตรงนี้ กลับไปที่ P นะครับ ภาพก็จะกลับมาอยู่ในหน้าเมนูแล้วนะครับ ไปฟังเพลงกันต่อใน USB สำหรับในวันนี้เนี่ยผมแมทธิวนะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกับตัวรถ Mitsubishi Xpander คันนี้ ซึ่งได้ติดตั้งตัว Mobile ES แบบครบเซตครบระบบ คุณภาพเสียงสุดยอดที่สุดในตัวนี้แหละครับ บ๊ายบายครับ